เดี๋ยวขยับเข้ามา
มาดูหิวกระหายอยากได้บอลมากครับ
ไม่เก่งไม่ต้องเหยียบ
พับอยู่ฝั่งเดียวเลยครับ
แหละ
ตรงกลางเอริกเซน ซ้าย
นี่กองเชียร์กองแช่ง
ไบรตันแต่ว่าตรงนี้เป็น
191เฮ้ยเยี่ยพอๆกูเลย
ได้อีกแล้วครับบูโน่
หอยลงเนี่ยขายเป็นโล
ขวามีเติมด้วย
ขายหอมเปลือกขายเป็นโล
เฮ้ย แฮนด์บอลจาน
ติดหน้าอก
ขวาของบูโน่เฟอร์นันเดส
ตรงกรอบเลยนะ
ไม่ติดเข้า
บุกทั้งเกมเลย
เยอะเยอะ
เดี๋ยวโดนส่วนที่เดียว
ฟอร์มดีฟอร์มดีพี่
ฟอร์มดีฟอร์มดี
ฟอร์มดี
เหมือนเดิมครับ
ช่วงนี้ลินเดเลิฟก็ยังพอไว้ใจได้นะไม่ได้แย่ ช่วงก่อน
นี่เป็นตัวเลือกอันดับสี่
ขยับให้ครับ
ดองแล้ว
ขยับ
เจ็บแผลที่หัก
ไม่ผ่านเฟิร์ม
ดูเขาหน่อยดูเขาหน่อย
ใช้เท้าไม่เลวครับ
ให้กำลังใจเขาหน่อย
เล่นตามปรัชญาของเดช
หัวร้อนในวันที่ผมเอาฮาเดี๋ยวเสียน้ำตาในวันนี้ผมเอาจริงนะ
รอแม็กไฟวอจริงนะ
นี่เอาจริงสุดแล้วจริงสุดแล้ว
เอตรินกามี
เฮียแล้ว
เสาแรกคาบด
บอยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวดีใจไหมเนี่ยเดี๋ยวนี่เวอร์เบกอะดีใจไหมเวอร์เบกดีใจไหม
เวลเบกทีมเก่า
เวอร์เบกไปดีใจแล้วก็ดีใจไปก่อนแล้ว
ไม่เป็น เล่นน้ำดีกว่าไอ้
เฮ้ยพีจะคาบ้านไม่ได้นะเพื่อน
ไอ้เหี้ยคาพูวิลล่าเลยสัตว์ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวแม่
ลูกที่สองอ่ะเดี๋ยวก็มา
เอาลุ้นแฮตทริก
ฝั่งตัวเอง
ดีมากเก่งปลอบใจดิปลอบใจพี่ลีฟ
ใส่ไม่เจอ
ลุยส์ดัง
ฮอยลุนว่าฮอยลุนยิงวันนี้
เลยครับ
ต้องมี
ต้องมี
เฮ้ยเก่งทำไมเด็กผีมันเงียบจังวะ
กำลังวิเคราะห์เกมอยู่
ใช่เหรอวะ ไอ้เหี้ยเกมก่อนนี่แม่งแสบคอแสบหูยิบหายเลยว่ะ
มันก็เงียบเหมือนตอนลิเวอร์พูลโดน 1-0 อ่ะ
เหมือนกันเลย
เงียบเหมือนกัน
ลมเดียวกันมึงก็เงียบเหมือนกัน
เฮ้ยเอาดิ กลางยิงจ้า
ฮอยลุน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 
ฮอยลุน ฮอยลุน
เฮ้ยเพื่อน ฮอยลุน
เฮ้ย เฮ้ยออกวะ
อะไรออกอะไรออกว่าไว้เหี้ย
มันเหมือนจะออกหลังอ่ะ
ไอ้เหี้ยออก
เฮ้ยยัง
ฮอยลุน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 
เฮ้ยเหมือนไม่ออกเนี่ย
เนี่ย
เอาอะไรไม่ออก
ไอ้เหี้ย 0.01 วะเนี่ย
นิดเดียวออกนิดเดียวเนี่ย
เบียร์
ฮอยลุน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 
อ้าวทำไมเธอไม่ได้ตื่นเลยทีเดียว
จริงวะเนี่ย
ตื่นเหรอ
ตื่นตอนไหนวะ
ชิบหายเลยไอ้เหี้ยทำหลานไม่ได้นอนเลยกู
แม่ไม่ได้ประตูด้วย
ไม่ได้ ตื่นฟรี
หลานตื่นด้วย
ตื่นฟรีด้วย
ประตูก็ไม่ได้หลานตื่นอีก
โทษทีนะ
เอาหายเลยเมื่อกี้เหรอ
บอลอยู่เข้ากลางมาครับลินเดเลฟ
พี่บ้านเอาคอยลุ้นปะล่ะ ไม่มีนะมีแต่คอยลุ้น
ฮอยลุ้นต้มยำมาไหม
ไอเราก็ไม่อยากจะปากดีโกพลาดเลยมึงชนะไปแล้วไง
กูสบายตัว
เออแล้วมึงมายิงกูพรุ่งนี้กูอีกอะ
ไม่เป็นไรเอาไปก่อนเมื่อกี้มึงเห็นฮอยลุนปะล่ะฮอยลุนเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้คนอยู่นอกเฟรมสองตัวไอ้เข้ามาเลยฮอยลุนฮอยลุน เห็นหรือเปล่า
เขาตื่นแล้วเขาไม่ค่อยร้อง
อยากเข้าเฟรม
ไม่ค่อยร้อง
ล้ำหน้าจากล้ำหน้าล้ำหน้าล้ำหน้า
แกมันจะเหมือนกันตึก
ตอนแรกไม่ชอบลิเวอร์พูลหลังๆเริ่มไม่ชอบอาร์เซนอลแล้วไอ้เหี้ย งานตัวเองก็ไม่ใช่
ตำนานแมนยู
เวลเบกนี่ก็แสบเหมือนกันนะ
ตำนานแมนยู
ไปว่ากันมาไปแก้เกม
อาจจะบอกกันจุดศูนย์หนึ่ง กันจะกันยาว
เฮ้ยพี่มาแล้วแรชฟอร์ด
ดวล 1-1 กับฟานเฮเก้นะครับแรชฟอร์ดจี้เข้าใส่
มีเหี้ยแรชฟอร์ด
สับหลอกอยู่
นี่ไง
ซ้ายแรชฟอร์ดขยับหลอกอีกทีหนึ่งแล้วเปิด
เฮ้ย
เลยไปหมดครับ
มันยิงเป็นอยู่ทีมเดียวเหี้ยแรชฟอร์ด
เหี้ยฮอยลุนวิ่งเร็วจังวะ
ไล่เบียดแย่งไม่ได้ครับเป็นบอล
เหี้ยแม่งได้จังหวะ
โอ้แข่งโป๊
มีพื้นที่ได้พาขึ้นมา
อีเส้นแม่งของจริงนะ
มันนิ่งเว้ยเก๋ามันค่อยๆเล่นรอบอลจังหวะสอง
เล่นไม่เหนื่อยอ่ะวิ่งไม่เยอะ
แต่ว่ามีประโยชน์ไง รับลุกได้มันยังช่วยได้ แต่แค่แบบ
เสียอย่างเดียว
ลิซันโดรมาติเนส
ทีมมันตามหลังอยู่0-1
ครับ
บรูโน่เฟอร์นันเดส
เสียอย่างเดียว
เลกิลันคืนกลับมา
เสียที่มึงจี้ปม
เอริกเซน
ฮอยลุนมัน
ชนะก่อน
มาร์ติเนสครับ
เสียอย่างเดียวจริงๆเสียชนะก่อนไง
คริสเตียน
อยู่เงียบๆนะนิ่งๆนะ
บรูโน่
มา
ตอนฮอยลุนมาแล้วนะ
ชนะก่อน
ตอนฮอยลุนอะตอนฮอยลุนอะมาแล้วนะไอ้ห่าตอนนี้อยู่หลังกล้องตอนฮอยลุนอะมาแล้ว
เอริกเซน มิโตมะ ลัมตี แล้วบอล
เฮ้ยเอาเฮ้ย
ลูกนี้
โอ้โห2-0
2-2
ไปแล้ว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 
เฮ้ยไอ้คำต้องห้ามเล่นตอนไหนวะ
ครับบอลจากมิโตมะนะครับเป็นลัมตี้เหมือนจะเป็นทางตันเดี๋ยวจะจ่ายพลาดแต่แก้กันนิดเดียวครับรอเป่า
เต้นเข้ากล้อง เต้นไม่เข้ากล้องเลย เต้นเข้าเฟรมเลยดิ ไอ้สัตว์ตัดไม่ได้ไอ้เหี้ยกูจะตัดอะไรออกไอ้สัตว์ตัดพุงมึงออกเหรอ
ร้ายกาจนักนะ นี่ยิงอย่างนี้ร้ายกาจ
ห้ามดีกว่า
หลอกหายเลยครับ
ห้ามดีกว่า
เอ้ย
เลยฮะ
เวลายังเหลือเยอะเพื่อน
2-0เลย
พี่จอร์จฝั่งนี้มีเด็กผีอยู่3-4 คนอ่ะแต่ไม่ได้ยินเสียงสักคนเลย
ครับ
งงเหมือนกัน นั่งเงียบนั่ง งงเหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้จะพูดอะไรด้วย
โอ้ยชนะไปแล้วปากดีซะด้วยเฮีย
ก็เป็นเอดินก้า
เฮียลุ้นไม่ขึ้นเลย
กับเวลเบกครับ
ลงแล้ว
ไม่ได้มารับช่องนี้นะครับ
แก้ไงดีพี่แก้เกม
ตรงที่เวล
เปลี่ยน
ว่าแก้ใครดี
เปลี่ยน
ตัว
มันแก้ตั้งแต่สโมสรเจ้าของสโมสรแล้วตอนนี้ คือนักเตะมันแก้ไม่ได้ละ ไม่ต้องแก้เลยเจ้าของสโมสรไอ้เกอร์เซอร์ต้องออกแน่นอน
เฮ้ย มานั่ง ข้างๆกันหน่อยดูเพื่อน ตอนนี้นาที60
พี่แดมเหยียบมาหาพี่แฟมหน่อย
นาที60กูว่า2ประตูไม่ยาก
แล้วเล่นกับ
เดี๋ยวนาทีที่70ต้องเปลี่ยนละ
เปลี่ยนใคร
สนามทิ้งตัว
เปลี่ยนเจ้าของทีมอ่ะ
เฮียบอลแพ้ไม่เกี่ยวอะไรกับเจ้าของทีมวะ
โอ้ไปเถอะไอ้เหี้ยมันจะเป็นปิงได้ไง
ลุ้นแมนซิตี้
เล่นเกมแล้ว
ไม่เคยชนะเลยนะครับไม่แพ้
แต่ให้มันสะดุดบ้างนะ
แล้วอีกหนึ่งทีมก็
สะดุดนะเราหัวขมำเลยนะตอนนี้
นี้เรา
ไอ้เหี้ยตกท่อไปแล้ว
เกี่ยวแค่สะดุดนะ ไอ้เราหัวขมำเลยนะแต่เนี่ย เล่นแม่ตกบอกขี้เลยตอนเนี้ย
ยังไม่ได้
ไม่เคยเห็นอยู่ครับ
ติดได้พี่ไม่เป็นไรติดได้เลย
มันหัวเราะเยาะก็ได้ครับไม่เป็นไร จบแล้ว
ชีวิต
คือยอมทุกอย่างแล้ว
มาแล้วมาอีกแล้วพี่โตมะ
3-0เลยลูกไอ้โตยิงไปเลย
3 เม็ด
โสมพรปากโสมพรปาก
พูดทำไมเนี่ย
ประตูไปเลย
เดี๋ยวถอดเสื้อเลยเหรอ เพิ่งกี่นาทีเอง71 นาทีอาจจะกลับมา
ไม่
3ก็ได้
มึงก็เบาหน่อยเฮีย3-0แล้ว
ให้กำลังใจเพื่อนไง มันมีเวลา
มีใครโทรหากูอีกไหมวะ
เอ้ยคิดถึง DKR ไหม
ไม่ได้คิดถึงใครตอนนี้
เล็กสอง
พูดตรง ต่อให้หลวงพ่อเดย์กูมาก็เหนื่อยไอ้สัส
ไม่ต้องคิดถึงใครคิดถึงตัวเองก่อน
ตัวเองก่อน อย่าคิดถึงคนอื่น เอาตัวเองให้รอด
อันนี้บอล
ไปได้แล้วเนี่ย
บอลลอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาเว้ย
เฮ้ยมาแล้ว
มาเว้ยมาเว้ย
เฮ้ย
มาแบบงงๆ
บอกแล้วบอกแล้ว
มาแล้ว
70 นาทีเอง
นี่หวยออกด้วยเฮีย46หวยออก46เฮียนี่หวยออก46
เอาล่ะลงเล่นพรีเมียร์ลีกเกมแรกในฤดูกาล
มีโอกาสไปมีอีก2ลูก
ในจังหวะที่ดีเลย
เพื่อนอีก2ลูก
ไม่สองลูกเสมอ
นะครับเวลา
ก็2ลูกเสมอเอาไว้เอาเสมอก่อนไง
ก่อน
มาตรงนี้
ยิงสวยด้วยนะ
ไอ้แชมป์มึงได้
เข้าแบบงงๆเลยไอ้เหี้ยคิดว่าออกไอ้สัตว์
เพื่อนกูนั่งเงียบมาหลายดอกเนี่ย
สวย
บทจะเข้าก็เข้าง่ายๆฮะ
จังหวะไม่น่า
เข้าแบบงงๆเลยเหี้ยไอ้กูก็กดหน่อย
มีพี่เหรอ
รถไม่รบกวนปิดจอเลย
ดูแมนยูก็อาจจะกลับมาชนะก็ได้อะไรเงี้ย
ใช่
เป็นไปได้หมดนะฟุตบอลเนี่ย เล่นในบ้านด้วยวอเตอร์ฟอร์ดนะอย่ามาแพ้คาบ้านก็เกิด
มึงไม่ต้องพูดแล้ว
เขาเรียกว่าโรงละครแห่งความฝัน
เกจากใต้ไม่ปลอดภัย
ไม่พอใจอยู่ในการตโม
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้วไง
แล้วจ่ายติด
นี่ไงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไงไปดิ
ล็อกหนึ่งที
เลกิลอนตีบอลมา
ได้ลูกเตะมุม
ลูกนี้เนี่ย
ความจริงเด็กปืนก็ไม่น่ากวนตีนนะเว้ยกูบอกให้มึงอ่ะชอบอะไรกูเป็นอย่างนี้แต่
กูไม่ได้กวนตีน
ไหลลงพอดีด้วยนะครับ
เจ็บเลย
เจ็บหลังแล้ว
แม่จังหวะแม่งสู้สุดชีวิตเมื่อกี้
ก็ต้องสู้ดีความทุ่มเท
ไม่ต้องเจ็บ ไอ้นั่นบอกไอ้เล็กเส้นบอกไม่ต้องเจ็บ
เนี่ย ลุกไม่เว้น
กลับมาก่อน
ไม่มีใครได้เหี้ยแบ็คอะ
คือตรงนี้เนี่ยก็กะเอาไหลพิงไว้ก่อนนะครับ
โอ้ยแต่เสียหลักจริงนะ
แต่เหลี่ยมไม่ดี
ขาขวาของเฟรมันออกนะครับ
คงเจ็บ
slope มันสนามแมนยู slope ลง
ได้เป็นมุมด้วย
คริสเตียนเอริกเซนครับ เตะมุม
ได้แล้ว 3-2
โขกมาได้ครับ
ถ้าไล่มา 3-2 ตอนนี้ก็มีลุ้น
อยู่บรูโน่
ตูม
ตักโดง
ไม่ได้
เฮ้ยโอ้โหมงน่ารักเชียว
หรือว่าต้องเอาแม็กไกวขึ้นมายืนข้างบนวะแบบค้ำบอลเข้าไปอ่ะ ค้ำอ่ะ ค้ำบอลเข้าไป
ดูจะ
ซิตี้เป็นไงวะผมซิตี้เป็นไงวะ
นะครับ
เนี่ยลองดูล่างก็ได้
ซิตี้นำอะไร
ตัวบอลของบรูโน่นะครับหยอด
ซิตี้นำแล้ว
แล้วก็เป็นลินเดเลฟครับ
โอ้โหเฮ้ย
นำแล้ว
ไม่มีน้ำหนักนะครับไม่เข้ากรอบ
จริงครึ่งแรกฮาแลนด์โอกาส
เตรียมจะเปลี่ยนลงมาอีก2ครับเนี่ยต้องเอาตัวเก่าลงมา
ซิตี้มันจะเสมอไม่ได้เลย
ถอดเอาลาลาน่าแล้วก็เวลเบกออก
ถ้าไม่ได้แชมป์ก็ไม่ได้แชมป์มันหมดก็โอเคตรงนี้โอเคอยู่มันก็มารับแรงกระแทกจากไอ้บูมคนเดียวกัน
ได้หมดอ่ะกูขอชนะซิตี้ครั้ง
ไม่รู้อ่ะกูได้หมดอ่ะกูขอให้ผ่านทีละสัปดาห์ก็พอ ไม่สนหรอกไอ้เหี้ยสัปดาห์นี้กูโอเคโอเคพอแล้ว
แรมที่ครับ
อันนี้แหละมันคือมันผู้หวังแชมป์ไอ้สัตว์ ใช่ป่ะเพราะว่ามันไม่เคยแพ้เลย ไอ้สัตว์ของตัวไปครับพวกของตัวไอ้เหี้ย
สตีลครับ เปิดมา
ปวดตีนไอ้เหี้ย
แรงและไซด์ออกข้างครับ
ทำไมวะเพื่อน
เที่ยง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นเพื่อนเจ็บ เจ็บเลยแหละ
มันไม่เท่าปวดใจ
โยเซียนที่ไหนมึง
มันเจ็บเท่ากับปวดใจที่บอลแพ้ป่าวะ
ไม่น่าจะเท่ากัน ไอ้เลย
ยังไม่นอนเลย ยังไม่นอนยังไม่นอน
ที่ว่างมาครับให้กับแรชฟอร์ด แต่แรชฟอร์ดไหวหรือเปล่าครับ
ยิ้มอยู่ยิ้มอยู่ยิ้มอยู่
สปริงเสร็จ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อไบรตันไปเกมบอลใส่
มึงไปปลูกฝังกันเลย
ไม่
แพ้ทุกอย่างที่แล้วก็แพ้ที่หายเลย
ไบรตันแม่ง
ที่เดิมครับ
แม่งชนะทางแมนยูไอ้เหี้ย
เปโตร
ตัวก็ไม่มีได้เหี้ยอะไรเลย
เฮ้ยมันของมันดี ระบบทีมดี
ลินเดเลฟ
เอริกเซนครับ
แม่งพังตั้งแต่
ต้องบุกนะต้องโหมนะ10 นาทีสุดท้ายเนี่ย
เพื่อออกบอลนะครับเจ้าถิ่น
ต้องโหมนะแบบวัดไปเลย
ไม่น่าตายง่ายหรอกกูว่า
ใช่ว่ามันมีพลังผีแดงอยู่ไหม กูว่าไม่น่าแพ้นะ
ให้มาที่คริสเตียนเอริกเซน
ไล่มาอีกสักลูกหนึ่งแล้วก็บี้ท้ายเกมลูกหนึ่ง
นี่ไงล่ะ
แรชฟอร์ดเบิ้ลไม่ดีนะครับไปเข้าทางของเจ้าเปโด เปโดพาหนีมาครับ
ต้องนิ่งๆนะชัวร์
มิโตมะขยับให้แล้วครับแล้วมาแล้วครับมิโตมะที่เข้าใส่โอนาน่าไม่ได้ออกโอ้โหจะติดเซฟโอนาน่า
มันใช้ตีนเซฟมันมือเซฟไม่เป็น
ก็ใช่มันต้องใช้ตีน
แคบไปแล้ว
เหี้ยใช้มือได้ไงหรอ
ตีนเซฟใช้มือเซฟไม่เป็น
ไบรตันเนี่ยแป๊บเดียวนะครับมาถึงนี่เลยครับ ตัดหลังมาสวยมากครับ แต่ยิงลูกนี้ไม่ผ่าน
ไอ้นี่เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเซฟเฉยเลยเหี้ย
เดาทาง
มันเซฟได้นะเก่งนะ
มึงเห็นไหม
จังหวะนี้ต้องเดาทางเดียวเดียวขนาดนี้
แม่งเดา
เซฟยังไง
พุ่งไปเซฟเลย
เซฟยังไง
ต้องเลือกอ่ะ
อีกครั้งหนึ่งครับ
มึงดูดิจอ
เร็วมากนะครับ
เห็นไหมเดาเลย บอลยังไม่ออกจากเท้าเลย
ไอ้เหี้ยแม่งคือแบบ
ไม่ต้องเซฟแล้ว
เนี่ยเห็นป่ะพุ่งเดาเลย
ต้องเลือกเลยอ่ะ
เซฟจริงๆอ่ะเหี้ยนี่เก่งนะแม่งไม่น่าแพ้โดน3 ลูกนะกูงงมากเลยเนี่ยไอ้เหี้ยมันดูดิ
ดูยี่
มันเซฟอ่ะ
มึงดูยี่นี่
มึงดูมันเซฟไอ้เหี้ยมันเซฟแบบเหลือเชื่อเลยกูว่ามันไม่ถึง
มึงยังอยู่กับพวกกูเนี่ย
เอาลิโพไหมลิโพต้องออกยัง
มึงยังดูอยู่เนี่ยตามึงไม่เปิดเลยนะ
ครับกรอส
โอเคเพื่อน จบครับ
ครับผมครับครับเฮ้ย
กิจกรรมเราเยอะนะคืนนี้
มันคือเกมกีฬา
ใช่ไหม
แต่เมื่อกี้มึงด่าเหมือนชีวิตจริงเลยนะ ไม่มีเกมกีฬาเลยเมื่อกี้ไม่มีเกมกีฬาเลยความรู้สึกมึงล้วนๆเลย
ดีแล้วที่แม่งโดนนี้จะได้รู้ตัว
เอาก็เล่นดีนะโอนาน่าเซฟอ่ะลูกนั้นอ่ะไม่เซฟอ่ะโดน 4-1 ไปแล้ว
เฮ้ยอย่าไปนิ่มดิ
อันนี้มึงถามมึงคำถามจริงไหมเนี่ย
เหมือนไม่ใช่หรือซ้ำเติม
เหมือนไม่ใช่คำถามอ่ะ
เหมือนซ้ำเติม
ใช่